ทราบภารกิจ
เย้มาแล้วครับผมกับช่วงนี้ครับทราบภารกิจนั่นเองนะฮะตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงนะครับ แล้วก็ผู้กำกับนะครับ ผู้เขียนบทด้วยนะฮะก็คือพี่หยวนหยวนนั่นเอง น้องกันน้องเลโอนะฮะแล้วก็น้องแอน
ค่ะ เทโอ
เทโอ
แล้วก็น้องแอนนะคะก็ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
นะครับ ครับ
V Fun ของเรานะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
มีฟันริพับลิก มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่ามีแฟนคลับมาให้กำลังใจเพียบเลย
ผม เยอะมากเลยนะฮะ
นี่เดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนที่ดูอยู่ที่บ้านด้วยดีกว่าค่ะ
ครับ
อ่ะ ด้านซ้ายสุด
ไม่ต้องแย่งกันครับผม
แนะนำตัวทักทายแฟนๆนิดนึง
น้องแอนครับ
สวัสดีครับแอนนภพัฒน์ครับ
ค่ะ
เรียนตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับผมน้องแอน
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่รามครับ
อ๋อเรียนรามนะครับอ่ะต่อเลยครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับสวัสดีครับกันกรวิทย์นะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับเธโอครับผมเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อหยวนหยวนครับ เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะเขียนบทด้วย
ครับ
ครับผม
อ่า
ถามถึงที่มาที่ไปดีกว่าของเรื่องนี้ครับกับ Tom Gay มึนรักสลับขั้วครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่หยวนหยวน
จริงๆก่อนหน้านี้ผมทำหนังทอมเรื่องหนึ่งชื่อวุ่นรักพักนิ้วฮะครับผม แล้วก็พอจบจากเรื่องนี้แล้วผมก็ได้มีโอกาสทำเรื่องนี้คือทางผู้ใหญ่เขาก็ให้โจทย์มาว่าเป็นหนังเกี่ยวกับทอมกับเกย์ก็ไปจับให้เป็นเรื่องซะหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมีเรื่องขึ้นมาครับผม
อืม ค่ะ อืม ก็คือเป็นที่มานะคะก็เลย
ครับ
ครับผม
เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมานะคะถามนักแสดงทั้ง3ท่านมาดีกว่าว่าเคยมีผลงานอะไรมาบ้างแล้วหรือยังแล้วก็นี่เป็นการแสดงครั้งแรกหรือเปล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ครับผมของผมนะครับก็คือเป็นหนังเรื่องแรกนะครับ
อือฮึ
ที่พี่หยวนเลือกมาเล่นนะครับผมก็ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs>
ไม่ได้เลือกนะครับ
เออ
ขอเล่นเอง
โอ
เดี๋ยวต้องมาเล่าย้อนหลังกันดีกว่า
้ ค่ะอ่ะน้องกัน
กันล่ะครับ
ครับก็กันนะฮะก็ผลงานก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกภาค4นะครับ แล้วก็มีผลงานโฆษณาต่างๆนะครับผม
ค่ะก็เคยผ่านงานโฆษณามาบ้าง
ก็ โชกโชนอยู่นะฮะ
ใช่โชคชน
มีผลงานมาแล้วนี่
มีผลงาน
น้องแอนครับเป็นยังไงบ้างครับผลงานก่อนหน้านี้
ก็ผลงานก็เรื่องที่แล้วของพี่หยวนวุ่นรักพักนิวครับ
ค่ะ
แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็ MV ของซีแล้วก็ MV ลูกทุ่ง
ครับ
อืม
ของติ๊กชนัน
นี
หล่อมากเลยนะฮะมองใกล้ๆแล้วเนี่ย
่ <laughs> หล่อมากพี่อู๋เขาบอกเลยบอกว่าโอ้โหหล่อสู้
ครับ หล่อกว่าผมอะ
หล่อสู้อู๋ได้เลย
หล่อสู้ผมไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ผมหล่อสู้เขาไม่ได้
<laughs> ถามความรู้สึกดีกว่าว่าทั้งสามคนรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงาน
ครับ
ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ อืม
ก็รู้สึกเป็นกันเองแล้วเพราะว่าผ่านจากเรื่องแล้วเรื่องที่แล้วมาแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อก็พอมีประสบการณ์มาบ้างแล้วอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอืมเทโออะคะ
คือตอนแรกคือเก่งฮะเก่งแต่ว่า
อืม
กลัวผู้กำกับดุ
อื
<laughs> แต่พอไปมาก็ผู้กำกับใจดีมากแล้วก็
ม โอ้
ดีมาก
คอยสอน acting อย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วน้องกันอ่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็ ทีแรกก็งงๆครับว่าอยู่ดีๆแบบว่าเอามาได้เล่นเรื่องนี้ได้ยังไงเพราะว่าทีแรกก็
ค่ะ มาเล่น
อืม
แบบไปคุยกับผู้กำกับว่าขอดูตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาเอาโอเคงั้นเล่นเลยแล้วกันก็อ๋อ
ครับ
อืม
ได้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้แล้วโอ้แต่ละคนเล่นเป็นใครอะไรยังไง
อ๋อ
character เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ครับ
ได้ครับก็คือผมนะครับเล่นเป็นชื่อเจี๊ยบนะครับผมในบทนะครับเล่นเป็นเกย์ควีน
เกย์ควีนก็
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
คือรับ
สลับ
ใช่แล้ว
เป็นรับนะ
ครับผม
อ่ะ
ส่วนผมนะครับก็แสดงเป็นคิงครับรับบทเป็นแฟนของเจี๊ยบเป็นเกย์รุกครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นฝ่ายรุกนะครับแล้วเป็นคนยังไงอ่ะเป็นคนยังไงดีกว่าเอาแบบนิสัยของเรา
ผมจะดู
ในเรื่อง
อ่า
นี้ก่อน
เจี๊ยบนะครับเจี๊ยบจะเป็นคนที่เหมือนแบบขี้หึงไงครับขี้หึงแล้วก็ขี้น้อยใจอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผม
ใช่ส่วนคิงก็จะเป็นแบบ
อืม
เงียบๆเป็นผู้ชายเงียบๆอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยแสดงออกถึงอารมณ์หรืออะไรเท่าไหร่อะครับผม
ครับ
อืมตรงกับ character เราไหมจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบนั้นไหม
สลับกันเลยครับจริงๆแล้วผมเป็นคนแบบเฮฮาบ้าบอฮะแต่ส่วนใหญ่เขาพี่เทเขาจะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮฮาปาจิโกะ อ๋อแล้วแอนอ่ะ
อ๋ออ่ะแล้วอย่างแอนล่ะครับ character เป็นยังไง
แอนก็เป็นทอม
เป็นน้อง
เป็นทอม
<laughs> รู้ค่ะ
ครับ
<laughs> รู้นะ
นึกว่าเป็นผู้ชายครับ
ก็เป็นทอมแบบแว้นๆครับ
เออโอเค
แต่กลัวกลัวแฟน
อืม
ใช่
ถามผู้กำกับบ้างดีกว่าทำไมถึงเลือกสามนักแสดงนี้อะไรมันมีอะไรเคมีอะไรมันตรงกันถึงได้แบบอ่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องที่แล้วเราเคยร่วมงานกับแอนก็เลยเรื่องนี้ก็เลยว่าเออทำงานแบบใกล้กันแล้วก็รู้กันว่าเออเราจะทำงานยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน
อืม ค่ะ
วันที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือเราก่อนโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์
อืม
Boy Story
อืม
แล้วเราก็วันนั้นที่เป็น casting นักแสดง Boy Story อ่ะก็เจอคนเนี้ยเอ้ยทำไมขาวจังแบบขาวโอโม่มากเลยแบบเรียกเข้ามาคุยดูแล้วก็
ค่ะ อืม อืม คือพี่สนแต่ความขาวอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อคือออ
ใช่ครับ
อ๋อมีออร่า
ร่ามันมีออร่าคือพี่กำลังหมายถึงว่าเขาดูโดดเด่น
อ่า ดูมีออร่าเลยเดินมาเห็นแต่
ครับ
ใช้คำว่าทำไมขาวจัง
ไกลอะไรอย่างเงี้ย
โอเคต่อก็เลยเป็นที่มา
แล้วอย่างนี้จริงๆจริงๆก็คือมีน้องกรุ๊ปอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็น
เอ
ครับผม
อใช่ใช่ใช่
นักแสดงอีกคนหนึ่งด้วยที่ไม่ได้มาวันนี้เนื่องจาก
ครับผม
มีรูปน้องกรุ๊ปให้ดูไหม
มีภารกิจ มีไหมฮะอยากจะเห็นเหลือเกิน
อืม น้องกรุ๊ปนี่เล่นเป็นใครอะไรยังไงคะ
โอ้
character ของเขา
ก็น้องกรุ๊ปเนี่ยเขาจะเป็นเป็นดี้ที่แบบว่า
คือเป็นแฟนกับน้องแอนในเรื่อง
เป็นแฟนกับน้องแอนใช่ครับผมแล้วจะเป็นคนที่แบบว่าแบบแฟนขาโหดอ่ะ
อืม อืม
เอะอะตบเอะอะตีอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับผม
เออ อ่ะทีนี้เล่าให้ฟังถึงเรื่องย่อเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นิดนึงดีกว่าเรารู้แหละว่ามันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักทอมเกย์
อ่า
แล้วมันคืออะไร
อ่าครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือทอมกับความที่เป็นทอมกับเกย์เนี่ยมันก็มีปัญหาของมันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้ว่าเราสร้างปัญหาให้มันเพิ่มโดยการจับมันสองคนมาล่ามโซ่แล้วก็แต่งงานกัน
ค่ะ
โอ้ยต้องล่ามโซ่เลยเหรอครับ
โอ้ล่ามโซ่เลยเหรอ
ครับผมเราก็มาดูว่า
มีตัวอย่างหนัง
เหมือนตั้งกล้องเรียลลิตี้มาดูกันว่าสองคนเนี้ย
อืม
ทอมกับเกย์เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะรักกันจริงหรือว่ามันจะฆ่ากันตาย
อืม ค่ะ ค่ะอืมก็เป็นอย่างนั้นไป
ครับผม
แล้วในเรื่องเห็นบอกว่าต้องคือมันมีชื่อต่อคือสลับมึนมึนสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันรักสลับขั้ว
เออสลับกันยังไงอะคือน้อง
มันรักสลับขั้วสลับกันยังไงฮะ
เออ คือน้องแอนต้องในบทเนี่ยต้องไปแต่งงานกับ
กับใครเอ่ย
กับคิงครับกับผม
กับ
ยิง
คิง
ใช่ครับ
คิงที่เป็นฝ่ายรุก
กัน
ใช
เอ่อ
อืมนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
อ๋อ
โอ้ เอาดูน่าสนใจ
คือหนังนี้มันก็เป็นแนวแบบตลกด้วยใช่ไหมฮะไม่ใช่
ใช
ค่ะ
เนื้อ่หาที่แบบออกแนวเครียดอย่างเดียว
ใช่
ถามพี่หยวนหยวนดีกว่าว่าคิดว่าความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่อะไร
ครับ
มีประเด็นอะไรที่อยากจะนำเสนอให้กับคนดู
อืม จริงๆแล้ว ประเด็นของหนังเรื่องนี้คือเรากำลังจะบอกว่า
ว่า
การที่เป็นตัวของเราเองเนี่ย
ครับ
คือจะหาคนที่มารักสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันยากมากเลยขนาดพ่อแม่บางคนเขายังไม่ยอมรับเลยกับสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รับไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้น ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา
นะต้องบอกว่าน่าดูมากเลยนะฮะผม
น่าดูน่าดู
คือมันเป็นน้อยน้อยคนที่จะกล้าออกมาทำหนังแบบนี้นะฮะแล้วหนังแบบนี้เนี่ยจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ออกสู่สายตาคนทั่วไป
ค่ะ หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้ใครน่าจะไปดูหนังเรื่องนี้
ครับ เออ
ก็จริง
นอกจากแฟนคลับนะ
นอกจากเพศที่สามอย่างเงี้ยฮะคิดว่าแบบผู้หญิงผู้ชายเขาจะไปดูหนังเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ
จริงๆหนังก็เป็นกลางๆนะพี่เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็น
ค่ะ เพศไหนอะไรยังไงคะ
เพศไหนอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
ครับผม
ก็ตีค่าความเป็นคนเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
นะคะนี่เดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับบรรยากาศในกองถ่ายแต่ละซีนเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ ติดตามกันให้ดีเลยครับช่วงหน้าอย่าลืมหัวข้อ
นะคะ
SMS ของเราวันนี้ด้วยนะครับผมถ้าต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักฉันจะจุดจุดจุดทำยังไงดี
ใช่แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาตอบกันนะคะทั้งสี่
คิดไป
ได้ครับ
ท่าน
ก่อนเลยนะฮะให้โอกาสคิดแล้วนะครับผม
หลังจากจุดๆโดนล่ามโซ่อย่างเงี้ยแล้วทำไงนะก็ส่งมาทาง
ครับ <laughs> ทำยังไง
SMS 4221441 นะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอของซีกันดีกว่า
ครับ สาวหล่ออีกหนึ่งคนนะครับผม
น้องแอนเล่น
โอ
อยากจะพูดถึงมิวสิกวิดีโอ
้
เล่นไปแป๊บๆเอง
นี้เลยไหมคะ
<laughs> ไม่กี่ซีนเอง
เรียบร้อย ชื่อเพลงว่าคนมีความรักเดี๋ยวไปดูกันนะคะแล้วก็ต่อด้วย
ครับ
Blur Line นะคะงานจากโรแมนติกนะคะ featuring กับ T.I. แล้วก็ Pharrell Williams ค่ะไปดูกันเลย
ทราบภารกิจ
กลับมาแล้วนะคะยังอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับพวกเราตอนนี้
ครับ นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงบรรยากาศในกองถ่ายบ้างดีกว่าพี่เกดว่าบรรยากาศเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนนะครับอ่ะเริ่มต้นที่น้องแอนเลยก็ได้ครับ
ค่ะ น้องแอนหนุกไหมคะ
หืม
หนุกไหม
หมายความว่าไง
ทั้งสนุกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หลายๆอย่างอะครับ
ถ่ายกี่วันน่ะ
อ๋อ ถ่ายนานไหม
ก็ 9คิวมัน9คิวประมาณ
เดือนหนึ่ง
ก็เดือน
เดือนหนึ่ง
เดือน
หนึ่ง
เดือนนู่น
ก็เจอกันเดือนหนึ่ง
ใช
ครับ
่
สนิทกับใครมากที่สุด
พ่วงกับเลย
ผู้กำกับ
อ๋อเพราะเราเคยร่วมงานกันมาแล้วใช่ไหม่
ใช
อ่ะ
แล้วคนอื่นน่ะเป็นไงบ้างบรรยากาศการ
น้องกันเป็นไงบ้างครับ
ก็งานนี้เรียกว่าเหนื่อยเลยครับเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยแบบบางทีคือเราเล่นเป็นบทเด่นแล้วมันต้องเข้าหลายคิวมากอะไรเงี้ยครับก็
ฮะ
คือเรียกว่าทุ่มสุดตัวเลยกับงานนี้เลยครับ
โอ
ทุ่มสุดตั
สนุก
้
วเลยนะครับผมเทโอล่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าตอนแรกอ่ะเกร็งครับผมเพราะกลัวว่าไม่กลัวผู้กำกับดุแต่พอไปมาก็ผู้กำกับก็คือให้คำแนะนำที่ดีอะครับแล้วก็
อืม อืม
อ๋อ
อืม
ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
พี่หยุนหยวนนะคะเป็นไงคะบรรยากาศการถ่ายทำเป็นแบบที่วางไว้ไหม
น้องๆ ครับ
ก็ สนุกดีครับ
ค่ะ
ก็เวลาทำงานก็คือเราจบที่โต๊ะประชุมมากกว่าแล้วก็เวลาออกกองปุ๊บผมก็ไปเล่นกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อ๋อ
แต่นี่มีแฟนๆเขากำลังรอคำถามนี้อยู่เขาบอกว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีฉากแบบ
ครับ love scene
ซิบซิบซิดู
เออสกระดึบจึ๊บกันด้วยนะครับ love scene love scene นะฮะเป็นยังไงบ้างครับเออ
ฉากโรแมนติกระหว่างกันกับเทโอด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใครทำใครครับ
คือเราถ่ายแบบก็เขินเนี่ยหมดแล้วแบบไป
แล้วก็เขินนะ
อ่า
ก็
เป็นไงอะ
ก็เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
ผมอะรู้สึกธรรมดา <laughs> รู้สึกเฉย
ธรรมดา
ก็เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คุ้นกันดี
อืม
รู้มือรู้มือ
รู้มือ
รู้ <laughs> รู้มือ
อย่างงี้ถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นอะมาเล่นบทเนี้ยอะถามน้องกันดีกว่า
เออ ครับ
ถ้า พี่เทโอเขาต้องเล่นบทนี้กับคนอื่นโอเคปะ
ครับ
ไม่น่าจะโอเคนะ
ไม่โอเค
ไม่โอเคด้วยนะฮะ
เพราะว่าที่ผมมาเล่นหนังเรื่องนี้แล้วคู่ผมเป็นที่พี่เทโอเพราะว่าพี่เทโอไม่ยอมให้ผมเล่นกับคนอื่นเขาจะเลยมาเล่นบทนี้ใช่ใช่
อ๋อ คือต่างคนต่างไม่ยอมให้แต่ละคนไปเล่นกับคนอื่น
สาเหตุมันมาจากตรงนี้ใช่ครับใช่
หวงหวง
เข้าใจแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยบทผมอ่ะคือจะเป็นอีกคนนึงอะครับ
อีกคนหนึ่งไปเลย
แล้วเนี้ยน้องกันเอา
ตัวประกอบไปเลย โหลดมาให้อ่าน
บทมาให้อ่านมาให้ดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันมีฉาก
เยอะมาก
เยอะเกินไปครับ
ไม่ยอมอันนี้ไม่ยอมแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ผม
อ๋อ
เยอะใส่ผู้กำกับโอเคอ่ะงั้นเล่นเลย
พี่ว่าเป็นแผนว่าเป็นกลลวงของพี่หยวนหยวนเพื่อที่จะให้เล่นด้วยกัน
งั้นเล่นเลย
เออ
ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ผมก็เลยไปคุยกับเขาว่าขอเล่นดีกว่าผมก็เล่นได้อย่างเงี้ยครับก็เลย
อ๋อโอเคก็คือเราเสนอตัวเองเลย
ไม่เรา ไม่คือเราก็วางแผนไงว่าเดี๋ยวเทโออ่านแล้วคงไม่ยอมแน่แล้วมันคงจะเล่นให้เรา
ค่ะ
ครับ
ฟรี
โอ้
น้องแอนเป็นไงบ้างตอนที่เขาถ่ายฉาก
อ่ะน้องแอนครับ
love scene เรามาให้กำลังใจเขาปะ
อืม
ก็ดูอยู่นะครับดูที่จอมอนิเตอร์
ดูแล้วรู้สึกยังไงครับ
ขำไม่อีก
อินไหมอินไหม
หืม ก็ได้อรรถรสเนี่ย
ขนลุกเลย
ถามฉากที่ประทับใจว่าดีกว่าแต่ละคนประทับใจฉากไหนชอบฉากไหน
เออ ครับ
อืม
มากที่สุด
ก็ ทุกฉากนะเกือบทุกฉากเลยเพราะว่า แบบตั้งใจทำเต็มที่อะค่ะก็เลยประทับใจ
ค่ะ
เกือบทุกฉาก
และสำหรับตัวแอน
แล้วการกับเทโอ ตัวแอนว่าเชิญค่ะ
ตัวแอนนี่คิดว่าเรื่องนี้กับเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยยาก
ต่างกันไหม
กว่าไหม
ก็เรื่องนี้ยากกว่าเพราะ
กว่า
ว่าเราต้องเล่นอะไรกับ เล่นบทเป็น
มีอารมณ์เยอะ
มีอารมณ์กับ
ต้องมาอยู่กับผู้ชายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ผู้ชายอะไร
แล้วรู้สึกไงอะต้องมันอะไรกับ
เออ
ใส่ชุดแต่งงานอะไรแบบเยอะเยอะกว่าเรื่องที่แล้วมาก
ผู้ชาย มันจะมีโอกาสนั้นไหมคะ
ไม่ ก็คงได้เห็นครั้งแรกในชีวิตเลยครั้งเนี้ยแหละ
คือครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วย
และครั้งเดียวเลย
ม
อ่ะแล้วกันกับเลโออะค่ะเลโอ
เทโออะ
เทว
อะ
ผมก็ประทับใจฉากที่บอกเลิกกับกันนะครับผม
โอ้โหประทับใจตรงนี้เลยเหรอ
ครับผมไม่เพราะว่า
เออ ซ้อมไว้เหรอ
ไม่ครับเพราะว่า
แตกนะฮะ
คือชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีโอกาสที่จะอย่างนี้เลยครับ
ประทับใจยังไง อ่ะ
โอ้
ก็เลย ถามผู้กำกับได้เพราะว่าหลายเทคมากหลายเทคมากผม
อืม
เพราะว่ายากค่ะ
ไม่ได้จริงๆครับผม
โอ้ไหนเราทำให้ดูหน่อยได้ป่ะมันเป็นยังไงยังไงยัง
ต้องทำอารมณ์ โห
เออ
ไงยังไง
โอเค
ยังไงอ่ะ
เอาเลยครับ
ยังจำบทได้อยู่วะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ คือเอาเป็นว่า มันยากครับเพราะว่ามันต้องทำอารมณ์เศร้า
อืม
แล้วก็ทั้งที่ยังรักอย่างเงี้ยครับมันหลายอารมณ์
โอ้
อ
หลายอารมณ์มากคืรับ
ม
อ่ะพี่หยวนหยวนประทับใจ ฉากไหนที่แบบหกปั้นบีบแบบเค้นให้ได้ความแบบสวยงามมากที่สุด
อ๋อ
erotic แน่เลยอ่ะหลาย take มากอ่ะ
ครับ
เอาแล้วมี erotic ด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนั้นคือแกล้งพวกเธอ
โอเคโอเค
แกล้งพวกเธอ
อ่า
ไม่ดุแต่ขี้แกล้งนะเนี่ยผู้กำกับของเรา
เออดูไม่ดุนะ
ใจดีใจดี
ก็มีฉากหนึ่งคือแบบฉากที่มันต้องใส่ชุดแต่งงานแบบว่าสลับเพศกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็สนุกดีเพราะว่าเราก็ตั้งใจเขียนฉากนี้เอาไว้แกล้งพวกเขาอะแหละ
ครับ
นะคะก็ไปดูกันได้ติดตามกันได้หลายๆคนคงอยากจะไปดูไปให้กำลังใจผลงาน
ครับผม อ่ะ เข้าลงเมื่อไหร่ดีกว่าครับผม
ค่ะ วันที่เท่าไหร่อะไร
ครับวันที่ 6มิถุนายนนี้นะครับผม
6 ถึง 9ครับ
ค่ะ
6 ถึง 9
แล้วอย่างนี้จะมีงานแถลงข่าวอะไรก่อนไหมครับ
อ่าน่าจะ
รอบสื่อ
รอบ
น่า
ประมาณ
สื่อ
จะมีครับน่าจะมีครับ
นะคะ อ่ะงั้นให้ทุกท่านฝากภาพยนตร์เรื่องนี้เลยว่าให้พวกเราไปดูกันเยอะ
ครับผมก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม Tom Gay มึนรักสลับขั้วนะครับเพราะว่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับเองนะครับคือตั้งใจทำออกมาอย่างเต็มที่นะครับผมเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับแล้วก็สถานที่แล้วก็คิวของตัวนักแสดงเองด้วยนะครับผมก็ทุ่มทุนสุดตัวครับก็ฝากผลงานเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ๆค่ะ ค่ะเต็มที่เต็มที่อ่ะเทโอบ้าง
ครับผม
กัน
กันนะ
เออกัน
ครับ <laughs> สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับกันก็อย่างที่พี่เทบอกอะครับผมทุกๆคนคือต่างทุ่มเทแบบกับงานชิ้น
ค่ะ
ครับ
นี้เป็นอย่างมากนะครับก็ไม่ได้เจาะจงกลุ่มเฉพาะว่าจะต้องเป็นสาววายหรือว่าคนที่จะต้องชอบในเพศที่เป็นชายรักชายหรือหญิงรักหญิงนะครับแต่คือหนังเรื่องนี้คือดูได้เพื่อความบันเทิงครับไม่ต้องเอาสาระอะไรมากครับคือเพื่อความบันเทิงแล้วก็มาดูกันสนุกสนุกกันได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ค่ะ
ครับผมอ่ะแอนล่ะครับมีอะไรจะพูดไหมครับเชิญชวน
น้องแอร์นะคะ
ก็พูดกันไปหมดแล้ว
หน่อยก็ได้
<laughs> ก็อยากฝากเรื่องที่สองแอนด้วยนะครับเป็นหนังที่
ครับ
ไม่เคยใส่ชุดเจ้าสาวเลยก็ลองมาดูเรื่องแรก
คือหาดูยาก
วันนี้น่าจะใส่มาที่หลังพี่หยวนต้องบังคับให้ใส่มา
แล้วก็หาดูยากด้วย ไม่ใช่
เป็นแบบส่วนหนึ่งของแบบภาพยนตร์
ครับ
พี่หยวนหยวนว่างพุ่มกับ
ครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็วันที่ 6-9 มิถุนายนนะครับแล้วก็ออนไลน์ 15 มิถุนายนที่ www
เวอร์ไวเว็บ
ดูแล้ว dot
เว็บ
ครับผม
เดี๋ยว
clubqueer.net ครับครับผมครับ
ครับผม
โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง 4 ท่านมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเรานะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับขอบคุณครับผม
รับขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆด้วยวันนี้มาให้กำลังใจถึงใน V Spot ของเราเลย
เมื่อกี้แฟนๆนั่งบิดกันเลยนะฮะผมเห็นครับ
<laughs> แล้วก็อย่าลืมส่ง SMS กันมา อุ๊ย เอาไฟดับอะเอาพี่แม่นทำไมไม่บริหารงานให้ดีเลย
อ้าว
เอาไม่ใช
อ๋อ่เขามีเซอร์ไพรส์
เอ้
Happy birthday to you
ย พี่แม่นเจอด่าที
โอ้โห
Happy birthday to you
ครับ
Happy birthday Happy birthday
ไม่ตั้งตัวเลยนะ เนี่ย ครับผมครับผมครับ
Happy birthday to you
ผมครับผมครับผมครับ
นี่มีความสุขมากๆนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ พี่หยวนหยวนนั่งก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่อธิษฐานแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วน่ารักมาก อย่าลืมไปดูกันได้นะคะที่โรงภาพยนตร์ตามวันเวลาที่บอกไปนะคะอ่ะ
รักตัวเองนะ รักตัวเองนะ
อย่าลืมส่ง SMS กันมาด้วยถ้าเกิดว่าต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเนี่ย
ครับ
ฉันจะ
ทำยังไงดีครับ 4221441 นะครับผมของรางวัลประจำวันนี้ครับ
ค่ะ
Therapy Lip นะครับจาก Red Eye นะครับผมมอบให้กันเลยนะครับนี่
นี่ มีแฟนคลับบอกว่า
อ่า
ขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าน้องๆแฟนคลับเป็นคนเตรียมแผนการ
จริงเหรอครับ
วันแก่วัน
นี้นะ
ครับ
เกิด
คะ อยากจะบอกขอบคุณอะไรไหมคะ
ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ไม่คิดเซอร์ไพรส์นะเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการก่อนไม่บอกก่อน
การน่ารักมาก โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกกันก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกับเราสองคนต่อนะคะ มาอ่าน SMS กันด้วยนะคะ
ไปจ้า
ทราบภารกิจ